สวัสดีค่ะ พบกับ อีซูซุเสียงไพศาลนะคะ ก็ใกล้เทศกาลสิ้นปีนะคะ ปีใหม่ของเรานะคะ ก็ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ วันนี้เราก็จะพามาชมนะคะ MU-X นะคะ 1.9 Elegant นะคะ ก็จะเป็นรุ่นรองท็อปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารุ่น Elegant เนี่ย ออปชันเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ จะเป็นโลโก้นะคะ Isuzu นะคะ แบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้านะคะ 2 ชั้นนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟหน้าแบบ Bi-LED นะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ก็รุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์ 8 จุดด้วยกันนะคะ หน้า 4 หลัง 4 นะคะ มาดูในส่วนของล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กคู่ตัวนะคะ จะขอบ 18 นะคะ ก็จะเป็นสีเงินหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์นะคะ ที่เราตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันสาดนะคะ หรือว่าเบ้ารองมือจับนะคะ สีโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็กันลายด้านล่างนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราตกแต่งให้ลูกค้าเพิ่มนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะ ก็ไฟท้ายนะคะ สวยมากนะคะ แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์นะคะ MU-X นะคะ แบบโครเมียมนะคะ อันนี้ก็สัญลักษณ์โลโก้ Isuzu นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน นี่นะคะ ด้านในนะคะ เราจะปรับเบาะให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้ยังไม่ดึงนะคะ แต่พอดึงมาปุ๊บมันจะเอนออกมาได้อีกนิดนึงนะคะ หรือว่าจะพับเรียบนะคะ ก็คือสามารถใส่ของได้เยอะมากทุกคนนะคะ แล้วก็ตอนที่2นะคะ ก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็สามารถใส่ของนะคะ ได้เลยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ ว่ารุ่น Elegant เนี่ยให้ออปชันอะไรเรามาบ้างนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในห้องโดยสารนะคะ ภายในนะคะ คอนโซลหน้านะคะ จะตกแต่งเป็นสีน้ำตาลดำนะคะ สวยหรูหรานะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ จะเป็นเบาะคูลแม็กนะคะ ลดการสะสมของความร้อนนะคะ ก็หรูหรามากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญกระชับตัวด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยนะคะมัลติฟังก์ชันนะคะ ด้านซ้ายก็จะควบคุมเครื่องเสียงนะคะ รับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ ส่วนด้านขวานะคะ จะเป็นควบคุมความเร็วนะคะ ก็สามารถควบคุมความเร็วเนี่ยได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ หน้าจอขนาด 9 นิ้วนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็ปรับอุณหภูมิแอร์แยกซ้ายขวานะคะ ส่วนเกียร์นะคะ ก็ในรุ่น MU-X จะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะ ว่าตรงกลางนะมีอะไรให้เรามาบ้างนะคะ ค่ะสำหรับห้องโดยสารส่วนตรงกลางนะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะมีปลั๊กชาร์จนะคะ ก็คือปลั๊กเสียบไฟบ้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่เสียบชาร์จแบตนะคะ 2 ช่องนะคะ แล้วก็ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ ก็สามารถปรับแอร์นะคะ ได้จากตรงนี้เลยนะคะ ความเย็นนะคะ ภายในนะคะ กว้างขวางมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะที่เราจัดให้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 35,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มีครอบครัวนะคะ ใช้รถ Isuzu นะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 25,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าอยากจะดูรถรุ่นไหนนะคะทักเข้ามาสอบถามได้เลยด้านล่างนะคะ เราจะมีทีมงานที่ปรึกษาการขายนะคะ คอยให้คำตอบลูกค้านะคะ แล้วก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะ ลูกค้าสนใจเนี่ยต้องรีบจับจองกันเข้ามานะคะ เนื่องจากราคาจะมีการปรับขึ้นนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ อยากจะได้เป็นแบบหล่อๆเดิมๆ หรือว่าพร้อมแม็กแต่งจัดทรงใส่ฝาคาร์บอนเนี่ยเราก็จัดโปรโมชั่นให้ได้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะรีวิวรถรุ่นไหนนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย